ช่วงเทศกาลสงกรานต์ทุกปีนั้นมักจะเกิดจากการดื่มเหล้าในพื้นที่เล่นน้ำสงกรานต์และผู้ขับรถก็ขับไปเกิดอุบัติเหตุในถนนท้องถิ่นและชุมชนนะคะ ขณะที่สถิติของผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนในช่วงวันสงกรานต์นั้น ถือว่ามีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นค่ะ แต่ก็มีท้องถิ่นต่างๆ ที่ตื่นตัวหันไปเปลี่ยนพื้นที่เล่นน้ำของตัวเอง ให้เป็นพื้นที่เล่นน้ำปลอดเหล้าเพื่อแก้ปัญหาอุบัติเหตุและเหตุความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ ติดตามจากคุณดารินคล่องอัคระในช่วงสงกรานต์ปลอดเหล้าปลอดภัยค่ะ
เทศกาลสงกรานต์เป็นช่วงวันหยุดยาวที่มักจะมีข่าวอุบัติเหตุทางถนน ซึ่งทำให้มีทั้งผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บ พุ่งสูงขึ้นเป็น2เท่ากว่าช่วงปกตินะคะ ปีที่แล้วมีผู้เสียชีวิตในช่วงนี้มากถึงกว่า 300 คนค่ะ โดยสถิตินั้นไม่ลดลงต่อเนื่องมา 3 ปีแล้วค่ะก็เกิดจากทั้งการเมาแล้วขับนะคะ แล้วก็การขับรถเร็วด้วยค่ะ โดยเส้นทางที่มักจะเกิดอุบัติเหตุมากที่สุดในช่วงของการฉลองก็คือถนนในชุมชนหมู่บ้านและเทศบาลนะคะ ซึ่งมักเกิดในช่วงเวลา 16:01 น.ถึง 20 น.ค่ะซึ่งเมื่อสาเหตุอุบัติเหตุนั้นเกิดจากพฤติกรรมการดื่มในพื้นที่เล่นน้ำสงกรานต์ท้องถิ่นหลายแห่งทั่วประเทศ จึงเริ่มปรับรูปแบบการจัดงานสงกรานต์ให้เป็นพื้นที่เล่นน้ำปลอดเหล้าโดยเทศบาลนครขอนแก่นเป็นพื้นที่หนึ่งนะคะ ที่ออกมาตรการพื้นที่เล่นน้ำปลอดเหล้ามานานถึง 8 ปีแล้วค่ะ ขณะนี้กำลังเตรียมความพร้อมในพื้นที่กันอย่างเข้มแข็ง ติดตามจากคุณจิราพรคำภาพันธ์ค่ะ
จากสถิติการเกิดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์7วันอันตรายเมื่อย้อนกลับไป 5 ปีก็พบว่าจังหวัดขอนแก่นเป็นจังหวัดที่มีสถิติผู้เสียชีวิตสูงเป็นอันดับที่ 19 ของประเทศนะคะ ปีนี้ค่ะทางจังหวัดขอนแก่นจึงได้มีมาตรการเป็นพิเศษในการที่จะลดจำนวนผู้เสียชีวิตลง โดยกำหนดให้ถนนข้าวเหนียวถนนเล่นน้ำสงกรานต์ของคนจังหวัดขอนแก่นนะคะ เป็นถนนที่ปลอดการขายและการดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิด รวมทั้งบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดค่ะ เพื่อที่จะลดจำนวนผู้เสียชีวิตให้ลดลงค่ะ กว่า 10 ปีมาแล้วที่ถนนข้าวเหนียวระยะทางยาว 700 เมตร กลายเป็นถนนเล่นน้ำสงกรานต์ที่นักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและชาวต่างชาติต่างให้ความสนใจ แต่หลังจากที่มีจำนวนนักท่องเที่ยวลดลง เพราะมีกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะวิวาทบ่อยครั้งจากการดื่มแอลกอฮอล์ส่งผลให้ 8 ปีที่ผ่านมาจังหวัดขอนแก่นบังคับใช้กฎหมายที่ถนนข้าวเหนียวเป็นถนนเล่นน้ำสงกรานต์ที่ปลอดการดื่มและการขายแอลกอฮอล์
ตามฟุตบาทปกติจะมีแม่ค้าหาบเร่ที่มาตั้งขายแล้วมักจะมีการแอบเอามาจำหน่ายเช่นบนโต๊ะไม่ขายแต่ไปซ่อนไว้อยู่ ในกล่องในลังน้ำแข็งตรงนี้ก็จะมีการขอตรวจถ้าใครดำเนินการผิดกฎหมายเราก็มีการจับปรับจริงนะครับก็เอาจริง
ปีนี้จังหวัดขอนแก่นมีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเน้นหนักในการตั้งจุดตรวจและเข้มงวดผู้กระทำผิดกฎหมายเมาแล้วขับและการขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดรวมทั้งได้จัดให้เจ้าหน้าที่ตำรวจประจำอยู่จุดเสี่ยงต่างๆกว่า 700 นายเพื่อที่จะลดจำนวนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนให้น้อยลงกว่าปีที่ผ่านมา
เรามีกล้องทั้งหมดเนี่ยประมาณ 50 ตัวนะครับทั้งถนนข้าวเหนียวแล้วก็ที่ริมบึงแก่นนครนะครับเรายืนยันนะครับในส่วนของตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นนะครับว่าเรามีความพร้อมในเรื่องการรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับให้กับประชาชนที่จะเข้ามาร่วมงานนะครับแล้วก็จะสร้างความปลอดภัยในเรื่องการใช้รถใช้ถนนให้สูงสุดในช่วงเทศกาลที่จะถึงนี้ครับ
ผู้อำนวยการศูนย์อุบัติเหตุจังหวัดขอนแก่นบอกว่าถ้าจะลดจำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ให้ลดลงรัฐบาลต้องสนับสนุนอุปกรณ์ตรวจจับความเร็วรถให้มากกว่านี้เพราะขณะนี้จังหวัดขอนแก่นมีเครื่องตรวจจับความเร็วรถของตำรวจทางหลวงเพียง1เครื่องเท่านั้น
อย่างจังหวัดขอนแก่นเราเนี่ยนะทั้งจังหวัดมีประชากร1,700,000 คนมีเครื่องตรวจวัดความเร็วอยู่เครื่องเดียว <laughs> เครื่องเดียว และอื่นจังหวัดอื่นๆก็เหมือนกันคือมีจังหวัดละเครื่องนะฮะจังหวัดละเครื่องหนึ่งก็เป็นของตำรวจทางหลวงด้วยตำรวจจราจรไม่มีนะฮะไม่มีเครื่องตรวจวัดความเร็วอัตโนมัติ
แล้วเวลาเอามาใช้ทำไงคะ
ตอน ตำรวจจราจรตำรวจทางหลวงเนาะ
ค่ะ
ก็เอาเครื่องในโมบายไปตั้งอยู่ตรงไหนก็ถ่ายตรงนั้นแหละนะฮะเครื่องที่ดีๆนะเทียบเท่ากับมาตรฐานสากลเราก็มีแต่มีเครื่องเดียว
ผู้อำนวยการศูนย์อุบัติเหตุจังหวัดขอนแก่นยังย้ำว่าแม้ภาพรวมสถิติการเกิดอุบัติเหตุและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจังหวัดขอนแก่นในช่วงเทศกาลสงกรานต์จะยังคงที่แต่ขณะนี้สถิติผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนของประเทศไทยยังสูงเป็นอันดับที่ 3 ของโลกรองจากประเทศนีอูเอและโดมินิกันจากสถิติการเสียชีวิตที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องอาจทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวในเทศกาลสงกรานต์ลดลงได้ จิราพร คำพาพันธ์ Thai PBS รายงาน
ปีนี้แนวคิดสงกรานต์ปลอดภัยพื้นที่เล่นน้ำปลอดเหล้าเริ่มขยายวงกว้างออกไปใน 66 จังหวัดแล้วนะคะ โดยมีถนนที่มีชื่อว่าข้าวเข้าร่วมพื้นที่เล่นน้ำปลอดเหล้ากับเครือข่าย องค์กรงดเหล้ามากถึง 26 สายในปัจจุบันแล้วค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะทุกภาคกำลังเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะสร้างสรรค์ให้พื้นที่เล่นน้ำของท้องถิ่นเป็นสงกรานต์ที่ปลอดภัยและมีความสุขจริงๆ เราจะเกาะติดเรื่องนี้กันต่อไปในวันพรุ่งนี้ค่ะ
หลายชุมชน